วันนี้เราก็มาดูผลงานของเรานะครับ ในส่วนของ ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่เป็นใบไม้นะครับ
I will run, I will climb, I will soar.
จากเก็บจาก ภายในบ้านนะครับ ซึ่งมันเป็นใบพวกใบมะม่วงใบอะไรเหมือนเดิมนะครับ
I'm undefeated.
เดี๋ยวเราลองมาดูผลงานกันนะครับ
Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are.
นี่เราใช้พลาสติกคลุมไว้นะครับ
So I'll dream
เดี๋ยวเรา ลองมาดูเป็นไงบ้าง
until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
สังเกตใบไม้นี่ก็ยัง ชื้นอยู่นะครับโดยเฉพาะส่วนกลางนี้นะครับ อันนี้ได้ใส่ปุ๋ยหมักไปบ้างบางส่วนนะครับ
Possible. Oh.
จากการคุ้ยเขี่ยดูนี่สังเกตเหมือน
And we'll dream impossible.
เขาจะมีความชุ่มชื้นอยู่ใน ในตัวของเขานะครับ
I will chase, I will reach, I will fly
แล้ว ก็ เริ่มมีความเป็น
until I'm breaking,
ปุ๋ยย่อยสลาย
until I'm breaking
มาก ขึ้นนะครับ
out my cage like a bird in the night.
สังเกตจากตัว
I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before.
ที่เราคุยขึ้นมานะครับ
And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for.
กิ่งไม้นี่เราก็ทิ้งไปได้
It's not until you fall that
เลย สนใจ
you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
ผมว่ามันสวยนะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะ
Impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. The rest of our lives, from the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. It's not until you fall that
และน่าจะค่อนข้างดีกว่า
you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Possible. Ah. And we'll dream impossible.
รู้สึกว่าน่าจะ ก็กำลังจะสวยนะ น่าจะได้แล้วล่ะครับ มาอีกสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยว คราวนี้เราก็จะรดน้ำช่วยมันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะย่อยสลายได้ค่อนข้างเยอะละ วันนี้เราจะไม่เติมใบไม้เข้าไปใหม่นะครับ กะว่าวันนี้เดี๋ยวถ้า มันได้แล้วเราค่อยเพราะถ้าเติมไปเนี่ย ขยะละหมดก็จริงนะครับแต่ว่า ใบไม้ปุ๋ยเราเนี่ยก็จะยังใช้งานไม่ได้เพราะว่ามีของใหม่เสริมไปเรื่อยๆ นะครับการย่อยสลายก็ค่อนข้างดีนะไม่มีกลิ่นนะครับเนี่ย กลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนไม่มี โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาถมเขาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดกองเหมือนเดิมครับ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it.
พอเราพรมน้ำเพิ่ม ความชื้นให้กับ
Oh, the past is everything we were.
กองปุ๋ยหมักเราแล้วเรียบร้อย
Don't make us who we are.
อันนี้เดี๋ยวเราก็คุมไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ ค่อยมาดูกัน
So I'll dream until I make it real,
อันนี้ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผ่านมาเราไม่ได้พรมน้ำนะแต่ว่าความชื้นข้างล่างก็ยังมีอยู่นะครับ
and all I see is stars. It's not until you fall that
ก็ยังเป็นปุ๋ยได้ดีนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรา
you fly.
คุมมันสักหน่อย
When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
ตัวผมก็เป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับที่ใช้แล้ว
Possible.
พังหมดแล้วนะครับก็เอามาพรมปุ๋ยเราซะเลย
Oh.
เผื่อได้เอาไปใส่ต้นไม้
And we'll
ก็คลุมง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็ลองทำตามเขาดูเขาอาจจะ
Impossible.
ไม่คลุมเป็นกอง
I will chase, I will reach, I will fly
แบบสามเหลี่ยมอะไร อย่างที่หลายๆท่านเขาบอกนะครับแต่ว่า
until I'm breaking,
อันนี้ก็เอาว่า เป็นบ้านๆแล้วกันนะครับลองทำ
until I'm breaking
ดูก็น่าจะได้
out my cage like a bird in the night.
ผลนะแต่ว่า อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับหลายๆท่านทำ
I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before.
นี่ปิดก็ไม่ให้ลมมันพัด ไปกอง พลาสติก เรานะครับ
And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for.
ก็โอเคครับประมาณนี้ ครับแล้วก็เดี๋ยว ไว้เจอกันนะครับผลงานถัดไปนะครับเดี๋ยว
It's not until you fall
ช่วงนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับรับฟังแล้วก็
that you fly.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
When your dreams come alive, you're unstoppable.
subscribe ให้ด้วยนะ ครับขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ
Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
วันนี้ ขอสวัสดีสวีดัสแค่เพียงเท่านี้โชคดีครับ
We will glow in the dark, turning dust to gold.